อุบลราชธานีพบผู้ป่วยโควิดเพิ่ม เก้า ราย หนึ่งใน เก้า รายมีเด็กอายุ หก เดือนรวมด้วย โรงพยาบาลมออุบลเปิดบริการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ผ่านการสอบสวนว่ามีความเสี่ยง แห่ชื่นชมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก Kosin Sritanee ช่วยเหลือหนุ่มก่อสร้างถูกเบี้ยวค่าแรงจนได้กลับบ้าน บรรยากาศการเก็บตัววันแรกสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
พออายุเลยเลขสี่แล้วปัญหาสุขภาพต่างๆก็ตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูกริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่แอนไม่กังวลค่ะ เพราะว่าแอนมีตัวช่วยดีๆ อย่างชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ ที่รวมคอลลาเจน สาม ชนิดจากประเทศญี่ปุ่น มีคอลลาเจน Type ทู ช่วยสร้างน้ำหล่อเลี้ยงกระดูกและข้อต่อซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ และผสมผสานด้วยวิตามินซี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพจากการทำงานของคอลลาเจน ใสดุจคริสตัลผสมเครื่องดื่มทานได้ทุกวัน สวยและสุขภาพดีแบบแอน ต้องเสริมไว้ก่อน ด้วยชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ อุบลราชธานีพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นเด็กอายุ หก เดือน โดยได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งมีทีมแพทย์เฉพาะทางดูแลอย่างใกล้ชิด
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะวันนี้นะ
ที่ห้องประชุมพรหมวรราชศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าว จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ติดเชื้อโควิดอีกจำนวน เก้า ราย เป็นชาย สี่ คน หญิง ห้า คน ส่งผลให้จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ติดเชื้อโควิดในรอบใหม่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รายรักษาหายออกจากโรงพยาบาลจำนวน ห้า คน กำลังรักษา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน โดยผู้ป่วยรายที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เป็นเด็กอายุ หก เดือน ติดเชื้อจากพ่อแม่และลูก รวมทั้งครอบครัวจำนวน ห้า ราย ประวัติเสี่ยงสัมผัสผู้ป่วยจากจังหวัดชลบุรี ซึ่งขณะนี้ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรี และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะโรคดูแลอย่างใกล้ชิดด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าแนวโน้มการติดเชื้อจากการสัมผัสคนในครอบครัวอายุน้อยมากขึ้น ดังนั้นหากมีประวัติเสี่ยงขอให้ตรวจหาเชื้อและกักตัวสังเกตอาการ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า คนในครอบครัวและผู้ที่ใกล้ชิดสำหรับผู้ที่รักษาหายแล้วและออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดจำนวน ห้า ราย อย่างไรก็ตามการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกนี้ได้กระจายเป็นวงกว้างและรวดเร็ว ขอให้ประชาชนเข้มงวดในการป้องกันไม่ให้เชื้อดังกล่าวเข้าสู่ร่างกาย เช่น สวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ งดเข้าไปสถานที่ที่มีคนแออัด ห้ามใช้สิ่งของร่วมกัน ซื้ออาหารไปรับประทานที่บ้าน ผู้ที่เดินทางมาจาก สิบแปด จังหวัดควบคุมสูงสุด ต้องรายงานตัวกับผู้นำชุมชน และกักตัว สิบสี่ วันในขณะนี้หน่วยงานภาครัฐในจังหวัดอุบลราชธานีหลายหน่วยงานทำงานในรูปแบบการสลับเวลาหรือเหลื่อมเวลาการทำงาน สลับวันทำงาน รวมทั้ง work from home นำงานไปทำงานที่บ้าน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แกก็ เป็นหูเป็นตาเหมือนกันเป็นการป้องปรามว่า
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเปิดบริการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่ผ่านการสอบสวนว่ามีความเสี่ยงหรือมาจากพื้นที่เสี่ยง โดยที่ผ่านมาค่ะในช่วงเดือนเมษายน ตรวจไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย เคส แพทย์หญิงนวินดาเจียมบุญศรีผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเปิดเผย โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้เปิดบริการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่ผ่านการสอบสวนว่ามีความเสี่ยงหรือมาจากพื้นที่เสี่ยง สิบแปด จังหวัดตามประกาศของจังหวัดอุบลราชธานี โดยจุดที่ตั้งตู้ความดันบวกสำหรับเก็บตัวอย่างก่อนส่งตรวจตั้งอยู่อาคารผู้ป่วยนอกเดิม โดยจุดบริการดังกล่าวเปิดตรวจทุกคนที่ได้รับการสอบสวนโรคจากกระทรวงสาธารณสุขว่ามีความเสี่ยงหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยง โดยที่ผ่านมาช่วงเดือนเมษายนตรวจไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย เคส สำหรับประชาชนที่มีความกังวลมีอาการเข้าข่าย หรือเดินทางมาจาก สิบแปด จังหวัดตามประกาศของจังหวัดอุบลราชธานี สามารถติดต่อเข้ารับการสอบสวนได้ตามโรงพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อเข้าสู่กระบวนการตามระบบ
สวัสดีค่ะ ณ จุดนี้นะคะก็เป็นจุดบริการ เอ อาร์ ไอ Clinic ของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ จุดตรงนี้จะตั้งอยู่ในอาคารผู้ป่วยนอกเดิมนะคะ จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับปั๊มปตทนะคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่โล่งนะคะ เราจะติดตั้งตู้ความดันบวกสำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจในคนที่มีประวัติสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อนะคะ คนที่มีประวัติสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อ จะเป็นลำดับแรกที่เราจะนำเข้ามาสู่กระบวนการตรวจนะคะ ซึ่งทุกๆคนที่ได้รับการตรวจนี้จะต้องผ่านกระบวนการสอบสวนโรคก่อนตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นระลอกของช่วงเดือนเมษายนนะคะ ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการตรวจไปแล้วร้อยกว่าเคสค่ะ ค่ะค่ะสำหรับสำหรับประชาชนที่มีความกังวลนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมีอาการ ที่เข้าได้นะคะ แล้วก็รวมถึงท่านมีประวัติเดินทางมาจากจังหวัดที่เสี่ยงนะคะ ซึ่งตรงนี้อุบลราชธานีก็จะระบุไว้ สิบแปด จังหวัด ตามคำสั่งของท่านผู้ว่านะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน แล้วก็รวมถึงผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อตามไทม์ไลน์ที่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะมีการแจ้งในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยท่านสามารถติดต่อเข้ารับการตรวจนะคะที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือถ้าเกิดว่าเป็นของโรงพยาบาลมหาลัยเองเราก็จะดูแลประชาคมในมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอาจารย์หรือบุคคลใกล้เคียงที่อยู่บริเวณรอบรั้วของมหาวิทยาลัยก็เข้าสู่กระบวนการรายงานตัวสอบสวนแล้วก็นัดหมายเพื่อเข้ารับการตรวจค่ะเพราะว่าการตรวจเมื่อตรวจแล้วอาจจะต้องดูว่ามีอาการเมื่อไหร่ควรจะตรวจวันไหนแล้วควรจะตรวจรอบสองอีกครั้งเมื่อไหร่ค่ะ
สำหรับห้องตรวจเชื้อความดันลบหรือบวกแบบเคลื่อนที่ทำให้สามารถสร้างระบบการดูแลผู้ป่วยแยกโรคและเก็บกักเชื้อได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยนวัตกรรมนี้จะช่วยลดความเสี่ยงและเสริมความมั่นใจในการปฏิบัติงานให้ทีมแพทย์รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์การทำงานด้วยระบบควบคุมความดันอากาศจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอากาศที่ไหลเข้าหรือออกจะถูกดูดหรือเป่าผ่านเครื่องปรับความดันและระบบกรองอากาศระดับฮีป้าจึงมั่นใจได้ว่าอากาศที่กรองมีความสะอาดปลอดภัยทั้งภายนอกและภายในนอกจากนี้ยังออกแบบโครงสร้างทุกชิ้นให้แข็งแรงมีพลาสติกเป็นส่วนประกอบหลักเนื่องจากมีน้ำหนักเบาแต่คงความแข็งแรงทนทานติดตั้งหรือถอนได้ง่ายและเคลื่อนย้ายสะดวกถือเป็นนวัตกรรมทางเลือกสำหรับโรงพยาบาลเพื่อช่วยปกป้องบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักเพื่อปกป้องพวกเรา แห่ชื่นชมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก Kosin Sritanee ได้โพสต์รูปพร้อมเล่าเรื่องราวค่ะหลังได้บังเอิญเจอหนุ่มก่อสร้างคนหนึ่งที่ถูกนายจ้างเบี้ยวค่าแรงให้ความช่วยเหลือน้องจนได้กลับบ้าน
จะขอขอบคุณทุกๆท่านด้วย
สำหรับเรื่องราวที่โพสต์ระบุว่าเคยเห็นแต่ในข่าววันนี้เจอกับตนเองแรงงานโดนผู้รับเหมาไม่จ่ายค่าแรงแล้วปล่อยแรงงานทิ้งตามยถากรรมเห็นน้องเดินมาขอซื้อน้ำเปล่าที่หน้าร้านเลยได้ถามไปว่าไปไหนมายังไงเลยได้ความว่าเป็นคนประจวบคีรีขันธ์มารับเป็นแรงงานก่อสร้างที่ยโสธรนายจ้างเบี้ยวหนีหายไม่จ่ายค่าแรงเกือบสองเดือนเลยโบกรถจากยโสธรมาลงที่อุบลเพื่อจะกลับบ้านที่ประจวบจากการสอบถามข้อมูลอยู่พักใหญ่เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวพี่ส่งกลับบ้านเองผมกับพี่อู๊ดเลยพาไปส่งสถานีรถไฟและซื้อตั๋วให้ไปยาวๆถึงประจวบเลยกับเงินซื้อข้าวกินอีกส่วนหนึ่งเพื่อนปู่มาเล่นด้วยพอดีเลยได้ช่วยกันให้การช่วยเหลือมาถึงรถไฟรถไฟกำลังได้เวลาออกพอดีซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกสำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยผู้โพสต์ยังระบุต่อด้วยว่าน้องคนงานก่อสร้างมารับงานก่อสร้างที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรแล้วโดนนายจ้างผู้รับเหมาเทเบี้ยวไม่จ่ายค่าแรงสองเดือนแล้วทิ้งหนีหายไปเลยนั้นชื่อกายอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นคนประจวบคีรีขันธ์พูดจาดีมีครับผมลงท้ายตลอดน้องเขาขอติดรถจากยโสธรมาลงที่ขนส่งอุบลราชธานี แล้วนายท่าที่ขนส่งบอกให้ไปขอความช่วยเหลือที่สถานีตำรวจน้องเขาเดินเท้าจากขนส่งอุบลราชธานีไปสภ.เมืองอุบลราชธานีแต่แจ้งความอะไรไม่ได้เพราะไม่มีสัญญาจ้างงานไม่มีเอกสารอะไรเลยเพราะมาเป็นแรงงานก่อสร้างเท่านั้นเองเลยเดินเท้าไปเรื่อยจนมาถึงหน้าร้านผมที่วงเวียนน้ำพุสะพานแม่น้ำมูลนั่นเอง ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมในช่วงที่ผมสอบถามน้องกายอยู่นั้นที่หน้าร้านที่วงเวียนน้ำพุมีพนักงานของบริษัทผู้รับเหมาที่กำลังปฏิบัติงานเอาสายไฟลงดินของเทศบาลนครอุบลมาซื้อน้ำเปล่าที่หน้าร้านพอดีเลยเล่าเรื่องราวของน้องกายให้น้องเขาฟังน้องเขาบอกทางบริษัทของน้องกำลังต้องการคนงานเพิ่มอยู่สนใจไหมเขาจะไปบอกหัวหน้างานให้แต่น้องกายบอกผมขอกลับบ้านครับผมก็เชียร์อยากให้น้องเขาได้ทำงานเพราะคงไม่มีเงินแล้วแต่น้องกายเขายืนยันว่าจะขอกลับบ้านคือเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของน้องเขาในขณะนั้นเลยว่าคงรู้สึกกลัวว่าจะโดนหลอกอีกหรือเปล่าจะกินจะอยู่ยังไงเลยคิดว่าไปตั้งหลักที่บ้านเกิดก่อนคงจะดีกว่าเพราะน้องบอกมีพ่อกับแม่อยู่ที่ประจวบอยู่เป็นเราเองก็คงอยากจะกลับบ้านเหมือนกันกับน้องเขาเพราะบ้านของเราไม่ว่าจะมีสภาพยังไงก็คือบ้านบ้านที่มีพ่อแม่พี่น้องรออยู่คงจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในขณะนั้นเลยบอกน้องกายไปว่างั้นกลับบ้านก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันมีหลายท่านที่ต้องการให้ความช่วยเหลืออยากให้งานให้อะไรต่างๆทั้งส่งข้อความมาในแชทส่วนตัวและเม้นในโพสต์เยอะแยะมากมายต้องขอขอบพระคุณแทนน้องเขาด้วยผมไม่ได้ขอเบอร์ติดต่อน้องเขาไว้เพราะทุกอย่างมันค่อนข้างกระทันหันและฉุกละหุกมากเพราะถึงสถานีรถไฟปุ๊บรถไฟก็ติดเครื่องและกำลังจะออกแล้วเพราะถ้าไม่ไปขบวนนี้เจ้าหน้าที่รถไฟบอกต้องรออีกทีตีห้าเลยเลยให้น้องวิ่งขึ้นไปเลยตามภาพที่เห็นมาถึงตรงนี้อยากฝากบอกนายจ้างที่คิดจะทำกับลูกจ้างแบบนี้ว่าอย่าซ้ำเติมอย่าไปเอารัดเอาเปรียบเขาเลยสร้างเวรสร้างกรรมเขามาทำงานก็อยากได้เงินไปเลี้ยงครอบครัว เขาอยากมีชีวิตต่อลมหายใจเขาเขาก็เจ็บได้ร้องไห้เป็นมีเลือดมีเนื้อเหมือนกันแต่ต่างกันที่เขามีโอกาสน้อยกว่าเท่านั้นเอง
สวัสดีครับผมไนท์นะครับโ Kosin Sritanee นะครับเจ้าของ Facebook ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับที่เกิดเรื่องราวขึ้นมาเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของ VR Cable ที วี ด้วยนะครับวันนี้ก็ ติดต่อมา สัมภาษณ์อยาก ทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะตกใจมากๆกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ย เอ่อเราก็จะมีการช่วยเหลือใครที่แบบว่าเราพบเห็นอยู่อยู่โดยตลอดนะครับโดยส่วนตัวผมเองแล้วก็ทีมงานนะครับ ทีมงานคือด้วยความที่เราอยู่กันเยอะนะครับเราเป็นบริษัทนะครับแล้วเราก็จะมีน้องๆในบริษัทกันค่อนข้างจะเยอะเราก็จะพยายามบอกผมก็เป็นเจ้าของบริษัทนะครับเป็นในนามของผู้นำองค์กรเนี่ยก็จะพยายามบอกน้องๆเสมอว่าถ้าเจอใครที่กำลัง ประสบอุบัติเหตุนะครับหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเนี่ยถ้าเราช่วยได้ให้เราช่วย แล้วพอดีวันนั้นเนี่ยก็คือว่าดึกแล้วนะครับประมาณน่าจะประมาณสองทุ่ม สองทุ่มซึ่งซึ่งบริเวณย่านตรงแถวนี้เนี่ยตรงแถววงเวียนน้ำพุสะพานแม่น้ำมูลเนี่ย มันจะมันจะมืดแล้วแล้วแต่ละร้านค้าเขาจะปิดหมดแล้วแต่ว่าด้วยความที่อีกร้านหนึ่งของของเราเนี่ยเปิดเป็นฟิตเนสนะครับ ก็เลยปิดให้บริการประมาณสามทุ่มกว่าๆ ทีนี้ประมาณสองทุ่มกว่านี้เราก็ค่อนข้างจะตกใจวันนั้นบังเอิญปกติแล้วผมจะเข้ามาประมาณ สองสาม วันทีหนึ่งนะครับเข้ามาที่ตึกทีนี้ก็วันนั้นเข้ามาพอดีเลยนะครับก็เจอ เจอเอ่อน้องนะครับชื่อว่าน้องกายนะครับ น้องกายนะครับอายุยี่สิบหกปีนะครับ เดินมาอันนี้คือหลังได้ได้ทราบชื่อกับทราบอายุน้องเขาหลังจากที่ได้สอบถามเนาะก็คือว่าน้องเขาเนี่ยเดินมา มีเป้ใบสีดำใบหนึ่งนะครับพายเป้อยู่แล้วก็รองเท้าเนี่ยก็เป็นรองเท้าฟองน้ำนะครับแล้วก็ เป็นค่อนข้างที่จะแบบเราดูก็รู้ว่าเออว่าเหมือนเขากำลังจะเดินทางแต่เราก็ไม่ได้ถามมากเราก็คิดว่าเป็นคนทั่วไป มาถามที่หน้าร้านนะครับผมอยู่หน้าร้านพอดีเออบอกว่าเออมีน้ำขายไหมครับมีน้ำมีน้ำเปล่าขายไหมครับอย่างเงี้ยผมก็ขายของธรรมดาผมก็โอเคมีมีร้านพี่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ขาย ขายไปสิบบาทปุ๊บแล้วทีนี้น้องก็เปิดขวดแล้วก็นั่งดื่มตรงฟุตบาทเลยตรงถนนเลยซึ่งเราก็ตกใจเหมือนกันคือคือเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมปกติแล้วถ้าซื้อแล้ว คนซื้อทั่วไปเขาก็จะเดินไปใช่ไหมฮะเขาก็จะเดินกลับไปปกติ แต่เนี่ยเขาไม่เขาเปิดขวดเนี่ยเขาเขาจะมาขวดอย่างเงี้ยเขาก็เปิดขวดแล้วเขานั่งดื่ม ดื่มลงที่ถนนเลยตรงฟุตบาทตรงห่างจากเราแค่ไม่ถึง สามสี่ เมตร แล้วเราก็เออโอเคไม่เป็นไรเราคิดว่าเขาคงนั่งอยากดื่มตรงนี้เราก็ปล่อยให้เขานั่งดื่มไปแต่มันนานผิดปกตินะฮะก็คือเราเองเราก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะเราก็มองไปรอบๆเอ๊ะทำไมเขาไม่เดินไปไหนสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเกือบ เกือบสิบยี่สิบนาทีนะครับ เราก็เลยได้ร้องขึ้นมาว่า อ้าวทำไมไปจะไปไหนหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็ร้องเป็นคนร้องถามขึ้นมาเองเลยว่าจะไปไหนหรอทำไม เออไม่ไปไม่จะไปไหนเหรอครับเลยจะไปทำไมยังนั่งอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันดึกแล้วนะเราก็ถามอย่างเงี้ยมันดึกมากไง เขาก็บอกว่าเขาจะกลับบ้าน เราก็ถามว่ากลับบ้านที่ไหนเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนประจวบจะเป็นคนภาคประจวบคีรีขันธ์เนาะที่ภาคใต้ เขาบอกว่าเขาอ่ะมาทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง ที่ เอ่อยโสธรอำเภอเลิงนกกระทา แล้วทีเนี้ย เขาโดนผู้รับเหมาอ่ะ ทิ้งงานเขาแล้วก็ ติดต่อไม่ได้ เททิ้งเลย เขาก็เลยกลับบ้านคือคนงานก็แยกย้ายกันกลับบ้านเพราะว่าหาหาผู้รับเหมาเจ้าของ ว่าจ้างเนี่ยไม่ได้แล้วผมก็เลยสอบถามเลยนั่งคุยกันประมาณประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะสัมภาษณ์เลยว่าอะไรยังไงมีพ่อมีแม่ไหม อะไรยังไงเขาก็บอกว่าเขามีมีพ่อมีแม่อยู่ที่ประจวบและที่มาก็เพราะว่ามีเหมือนกับว่าเป็น เป็นเป็นผู้นำชุมชนในหมู่บ้านอ่ะไปกว้านซื้อไปกว้านเขาเรียกว่าอะไรวะ ไป ไป เขาเรียกว่าไปจูงใจคนในหมู่บ้านให้ไปทำงานเหมือนเป็นเป็นนายหน้า ไปไปหลอกไปไปหลอกกว้านคนในหมู่บ้านในท้องถิ่นนั้นๆน่ะเพื่อที่จะไปเป็นแรงงานต่างถิ่น เออเพื่ออาจจะได้รับหัวคิวค่านายหน้าอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ ครับก็ได้รับเงินแค่สิบห้าวันนะแรกหลังจากนั้นอีกสองเดือนเนี่ยไม่ได้รับเงินเลย นะครับ เอ่อเขาก็เลยเดิน มีเงินติดตัวอยู่นิดหน่อยก็เลยนั่งรถจากเลิงนกกระทามาลงที่ ขนส่งอุบลราชธานี แล้วเขาก็เลยถามนายท่าที่ขนส่งว่า เขาอยากจะกลับยโสเขาเป็นคนที่ที่ภาคใต้เขาไม่เคยมาอุบลเขาไม่เคยที่จะอะไรมาแถวนี้เขาไม่ใช่คนแถวนี้เขาต้องการความช่วยเหลือ ทางนั้นก็แจ้งว่าให้ไปที่สภอเมืองอุบลเขาก็เดินมานะครับจาก จากขนส่งอุบลแถวนู้นบิ๊กซีเลยมาที่สภอเมืองซึ่งคิดว่ามันต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงเพราะมันไกลมาก นะครับหลังจากนั้นเขาก็ ด้วยความที่เขาแจ้งความไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีเอกสารว่าจ้างเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลย เพราะว่าเขาเป็นแรงงานรายวันที่ถูก จ้างมา ไม่มีสัญญางานไม่มีอะไรเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ข้อมูลมาเขาก็เลยแจ้งความไม่ได้ตำรวจเลยช่วยอะไรไม่ได้ เขาก็เลยเดินมา จนถึงที่นี่เพราะว่าเขาคิดว่าทางที่นี่มันเป็นทางที่จะลงไปภาคใต้ คือคือด้วยความที่เราเองเนี่ยเราบอกเราคิดว่าเราจะเรียกแท็กซี่แล้วให้ไปส่งที่ขนส่งแล้วให้เขาซื้อตั๋วนั่งรถทัวร์นครชัยหรืออะไรอย่างเงี้ยกลับประจวบแต่สิ่งที่เขาบอกคืออะไรรู้ไหมครับคือเขาเขาบอกว่าผมขอไปรถไฟครับเพราะว่ามันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายของพี่ด้วยโอ้โหดูซิลองคิดดูซิเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ขอเงิน พี่ด้วยนะ ไม่ได้ขอเงินพี่สักบาทเลยนะเขาไม่ได้บอกว่าขอเงินนะครับและที่สำคัญเขาไม่ได้ขอกินข้าวไม่ได้ขออะไรเลยแล้วก็คือเราเองเราก็ไม่ได้ถามเขานะว่าหิวกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยเราไม่ได้ถามไงเพราะตอนมันดึกแล้วเราก็คิดว่าเขาอยากกลับบ้าน เออเขาบอกว่าเขาขอกลับรถไฟ รถไฟนี้จะเดินทางง่ายกว่าเพราะว่ามันมาขึ้นชานชาลาอุบลใช่ไหมฮะที่วารินปุ๊บแล้วไปลงบางซื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะต่อลงสายใต้มันจะลงประจวบหัวหินเลยมันก็จะถึงบ้านเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่าใช้จ่ายมันจะถูกก็ถูกจริงๆนะครับทีนี้อ่ะจากจากตึกเราเนี่ยไปไปที่สายรถไฟมันใกล้ไงมันไม่ถึงห้านาทีเราก็เลยตัดสินใจไปส่งเองนะครับไปส่งน้องเขาเองก็ไม่ถึงห้านาทีก็ไปส่งถึงนั่นเลย
ไปดูบรรยากาศการเก็บตัววันแรกของสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง ยี่สิบ คนได้เข้าร่วมกิจกรรมภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า บรรยากาศเก็บตัววันแรกสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยสาวงามผู้ผ่านการเข้ารอบ ยี่สิบ คนได้เข้ารายงานตัวในช่วงเช้าที่มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น ยู เอ็ม ที จากนั้นในช่วงบ่ายสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง ยี่สิบ คนได้เดินทางไปเที่ยวชมสวนสัตว์อุบลราชธานีและร่วมกิจกรรมมากมายที่ทางสวนสัตว์อุบลราชธานีจัดเตรียมให้ผู้เข้าประกวดโดยมีนายธนพสิริปิยนาคหัวหน้าฝ่ายพัฒนาธุรกิจและประชาสัมพันธ์สวนสัตว์อุบลราชธานีให้การต้อนรับและนำชมพื้นที่ภายในสวนสัตว์อุบลราชธานีและร่วมกันปลูกต้นไม้ภายในสวนสัตว์ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สาวงามที่เข้าประกวดสวมเฟสชิลด์ตลอดเวลาที่ร่วมกิจกรรม ทั้งนี้การประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานีในปีนี้นำเสนอการประกวดในคอนเซปต์ Angel Stop the Ball กองประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้นางฟ้าเป็นตัวแทนของจิตบริสุทธิ์ที่สงบสุข ทำหน้าที่เป็น healer เยียวยาจิตใจที่แปดเปื้อนของผู้คน ด้วยความรักและความงดงาม ตามความเชื่อที่ว่าความรักจะนำทางสู่สันติ และความงามนำพาความพึงใจได้ สองสิ่งนี้จะแต่งแต้มส่วนที่ขาดหายภายในใจของมนุษย์ ทำให้เกิดผลที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้นั้น นั่นก็คือ The Ball is Stopped ซึ่งเป็นผลเช่นเดียวกันกับสโลแกน Stop the Ball ของ Miss Grand International และ Miss Grand Thailand ในส่วนของการประกวด Miss Grand อุบลราชธานีในรอบตัดสิน ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยี Eastern ยู เอ็ม ที ตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไป โดยสามารถรับชม Miss Grand อุบลราชธานีรอบตัดสิน Final Show Miss Grand อุบลราชธานี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และเพจ Miss Grand Thailand ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ขายออก สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาท หกสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลด์เทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบสาม บาท สี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาท สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบหก บาท สามสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบหก บาท หกสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนในตอนกลางวัน คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ
พออายุเลยเลขสี่แล้วปัญหาสุขภาพต่างๆก็ตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูก ริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่แอนไม่กังวลค่ะ เพราะว่าแอนมีตัวช่วยดีๆ อย่างชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ ที่รวมคอลลาเจน สาม ชนิดจากประเทศญี่ปุ่น มีคอลลาเจน Type ทู ช่วยสร้างน้ำหล่อเลี้ยงกระดูกและข้อต่อซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ และผสมผสานด้วยวิตามินซี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพจากการทำงานของคอลลาเจน ใสดุจคริสตัลผสมเครื่องดื่มทานได้ทุกวัน สวยและสุขภาพดีแบบแอน ต้องเสริมไว้ก่อน ด้วยชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ